จะเป็นยังไงเมื่อคนสุพรรณมาทำอาหารใต้ เมนูวันนี้นะครับเราจะทำเป็นแกงไข่เป็ดนะครับ อย่างแรกก็ตั้งเตาแล้วก็ตั้งกระทะนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยกะทินะครับ ใส่กะทิลงไปประมาณ สองร้อย มิลลิกรัม แล้วก็คนนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่พริกแกงใต้นะครับ ใช้เป็นพริกแกงเหลืองนะครับ ใส่แล้วก็คนๆจนพริกแกงเป็นสีเหลืองทองนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่หางกะทิโดยการเอาหัวกะทิไปผสมกับน้ำเปล่านะครับ ก็จะได้หางกะทิเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ชูรส แล้วก็น้ำปลานะครับ หรือใครจะเพิ่มเติมอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ จากนั้นตอกไข่เป็ดนะครับ ใส่ทีละฟองนะครับ ทั้งหมด สี่ ฟองครับ จากนั้นก็รอให้เดือดนะครับ ก็จะปุดๆอย่างนี้ พยายามกลับด้านนะครับ แต่อย่าปล่อยให้ไข่ทิ้งไว้นานนะครับ สำหรับคนที่อยากกินแบบยางมะตูมยางมะตูมนิดหนึ่งนะครับ พยายามกลับนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่คนจะทำให้ก้นไหม้ได้นะครับ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดปิดท้ายครับ เสร็จแล้วครับ ฟินิชลุคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ น่ากินไหมเอ่ย ยังไงก็ลองไปทำตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ